เฮ้ย คือบ่เห็น ไปหลังมา
โอ้โห เจ้าคือคักแท้
โอ้ย คือมาหลัง ระวัง
สวัสดีค่ะพบกับอีดำนะ Channel อีกแล้วนะคะ ช่องที่คนดีๆเขาไม่ดู มีแต่อีผีบ้าเท่านั้นแหละค่ะที่เข้ามาดูหนูดำ เอาละค่ะเป็นยังไงคะวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ ใครถูกหวยบ้าง คอมเมนต์มา ใครไม่ถูกหวยก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ อยากรู้ละสิว่าอีดำถูกไม่ถูก อีดำถูกนะคะ ถ้าใครจะขอเล็กขอน้อยก็ทิ้งหมายเลขบัญชีมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูดำโอนให้คนละบาทสองบาท ยังไง ยังไงวันนี้ ยังไง อ่ะฮะ วันนี้มากับบ่าวกัมพูชานะคะ อ๋อบ่าวกัมพูชา ผ่านลงที่ไหนเนี่ย ไม่มีของนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ อ่าฮะ รีบเก็บนะคะ รีบเก็บ รีบไปฟาร์มที่อื่นอ่ะใครมาคะ ใครมาคะ โอ้ยบ่าวบอท บ่าวบอทวิ่งมานะคะ ว่ายังไง ว่ายังไง ยิงตูดเล่นๆ เนี่ย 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 ว้าว ตูดขาวซะด้วย โอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
มันยอดมาก
น้องบอทบ้า ยังไง ยังไง ใครเอ่ย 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 รีบฟาร์มนะคะ รีบเก็บปืนนะคะ เพื่อนๆ ไปนะคะ โดดซ้ายโดดขวาเดี๋ยวก็โดนยิงกระบันตายเลยค่ะอีดำ <laughs> อ่ายังไงเพื่อนไปไหนต่อไปไหนต่อเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ
อีเดียวเดียว
แวบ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  ยังไงคะเพื่อนเจอคนนะคะ เหมือนขับรถหนีตายมาจากไหนไม่รู้นะคะ อ่ายังไงกัมพูชายิงไปแล้วนะคะ กัมพูชายิงตายไปแล้วรถระเบิดเลยนะคะ ว่ายังไงว่ายังไงหายไปไหนละ เพื่อนยิงน็อกแล้วเมื่อกี้อะ
แล้วมันไปไหนละศพมันนะคานไปไหน
เอ๊หาศพศพศพติ้งติ้งติ้งตังไปไหนแล้วอ่ะโอ้
แอบในกอหญ้า
นั่นไงนะคะ
โอ้โคตรรวย
เอ็มอภัสราคาไปแล้วนะคะ
บอกเลย
เอ็มอภัสราเก็บของอยู่คนเดียว ไหนหนูดำขอเก็บด้วยหน่อยสิคะ โอ้โห มาสี่คนเลย โอ้ my god
ว้ายเหี้ยไม่ช่วย
แย่งกันเก็บของสี่คน ของไม่พอกันเนาะ ยังไงคะ ยังไงต่อคะ วิ่งไปสิคะ วิ่งต่อสิคะอ่ะหนูดำเห็นหนึ่งตัวนะคะ ใส่ชุดสีขาวๆนะคะ ว่ายังไง ว่ายังไง โนนปีนออกหน้าต่างไปแล้วไปค่ะไปค่ะกัมพูชาเห็นคนแล้วนะคะ
มาช้า แล้วเพื่อนยิงมันทำไมล่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรออีดำก่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเดี๋ยวตายไม่รู้ตัว
ยังยังยังเหลือคนหนึ่ง โอ้ยสองสามสี่ไอ้เหี้ย
หนูดำช่วยไม่ได้นะคะ
พระเอกกำลังมา
ว่ายังไงว่ายังไงรีบมาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่อ่ะสุธิดาเกี่ยวครับกับเอนภัสราวิ่งช้ามากเลยนะคะสองคนนั้นไม่รู้ไปทำอะไร มาค่ะมาค่ะเพื่อนบวกอยู่เอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะ
เฮ้ย กูบ่เห็น อยู่ในกองสโมกไงแก
บังอาจมารุมยิงกัมพูชาเหรอคะเนี่ยเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะเนี่ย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 ยิงมั่วเข้าไปเลยค่ะยิงมั่วเข้าไปเลยค่ะ
ของเออ ไปหลังมา
โอ้โหโอ้โหอู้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 
โอ้โฮเจ้าคือซ้ำแท้
ยิงยิงหนูดำเหรอได้เดี๋ยวเจอดี
เว้ยที่บ้านหลัง
เนี่ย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 เป็นยังไงคะน็อกไปหนึ่งนะคะ
วางแววางแววางแว
เอานะคะยังไงดียังไงดีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ว่ายังไงหนึ่งสี่หนึ่งสี่
โอ้ยมีหลังอีกหลังมาอีกอ้อ
อ่าฮะไม่มาไม่มาไม่มาก็ไม่เป็นไรน็อกวิ่งก่อนนะคะชุบกันเองนะคะ
ไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว
ไปค่ะ
แกแกปาสโมกให้หน่อย
ไปค่ะหนูดำหนูดำจะไปช่วยเบอร์สามนะคะหนูดำจะไปช่วย
ไปแล้ว
ตายเพราะไม่ดีตายแล้ว
กัมพูเชียนะคะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะโอ้โห
เออมันสลิง
เบากัมพูชา
ๆ ตายบ่นี่เรา
น็อกไปแล้วนะคะน็อกไปแล้วอ่ะหนูดำขออ้อมก่อนนะคะหนูดำ
เดี๋ยว
โอ้
เอายังไงดีเอายังไงดีโอ้โอ้โอ้
เอ
my god โอ้ my god มันเห็นมันเห็น ยังไงคะย่องย่องย่องไปนะคะย่องย่องย่องนะคะโอ้โหขับรถไปนู้นแล้วมันมีกี่ตี้เนี่ยทุกคน
ระเบิด
โอ้ไม่จริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงมันเลยค่ะยิงเลยค่ะ หล่อนจะมาซิ่งแยกซิ่งแหงกำลังยิงคนเหรอคะไม่ดีนะคะทำแบบนี้แม่ไม่ปลื้ม
เบอร์สี่จะเก่งกว่านั้น ยิงข้างล่างก็มีเองดีอ่ะ
เออเบอร์เบอร์สองเบอร์สอง
นะคะ อีดำก็ไม่ปลื้ม
หลังมา
รถ
นะคะบังอาจมากเลย
รถไปก็
อ้าววิ่งต่อค่ะวิ่งต่อค่ะยิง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 ค่ะ
แล้วเบอร์สองไปแล้ว
ขับรถไปมันก็ขับรถมานะคะตรงนี้โอ้โหโอ้ my god ไม่จริงใครมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ขับรถมายิงดำเหมือนฟาสแปดฟาสเก้าฟาสสิบเลยนะคะโอ้โหเหมือนใน
คนที่โคตรจะวุ่นวายเลยวุ่นวาย
ไปมาเยอะ
หนังเลยทุกคน หนูดำเกือบตายอ่ะโอ้โหมันขับรถมาแบบเร็วมาก
สามตีเลยมั้งเมื่อกี้
มาจริงมาจริงยังไงยังไงไม่ใช่ละ
ซ้ำหลาย
เบอร์หนึ่งก็โดน เบอร์หนึ่งมินตาโลนะคะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์สองอยู่มาตรงนี้
บอกให้วิ่งมาก็ไม่มานะคะไม่รู้ทำอะไรนะคะมาตามหนูดำก็ปลอดภัยตั้งแต่แรกปะ
เนสปลอดภัยคนเดียวจ้า
เอออ่ะอ่ะอ่ะหนีหนีหาทางหนีว่ายังไงทำไมมันเยอะจังอุ๊ยเหลือคนเดียวเหรอเนี่ยไม่จริง
บวกหนึ่งอีก
มันน่าจะเห็นควันของหนูดำแล้วนะคะหนูดำขอเอาตัวรอดก่อนนะคะ
ตรงน้
อ่าแอบลงน้ำค่ะว่ายน้ำไปค่ะนี่คือการเอาตัวรอดพิเศษของหนูดำนะคะมันไม่เห็นแน่นอนค่ะดูสิคะแวบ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 แบบแบบมาสิคะมาสิคะแน่จริงก็มาลงมายิงหนูดำในน้ำสิคะมาสิคะพี่คะ มาเลยค่ะหนูดำมุดน้ำรอละเด้อ
เฮ็ดหยัง
ว่ายังไงยังไงยังไม่ลงมาอีกโอ้ยผู้บ่าวอันนี้
ำไปลง ลงข้างสะพานนั่น
มาเลยค่ะมาปั้มหนูดำในน้ำเลยค่ะเร็วๆนะคะ
นั่นแหละตรงเลยไปสะพานตรงเลยไปตรงสะพานสะพาน
เดี๋ยวเงือกกินหนูดำนะคะ
เปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก
ไปแล้วนะคะ โชว์กางเกงในวับ
ตายแล้ว
วับวับ แคมดำขาดำแคมดำขาดำว่ายังไง
เฮ้ยเด็ดเร็ว
ขึ้นหินได้แล้วนะคะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอหนูดำนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หนูดำขึ้นได้แล้วเอามาเลยค่ะวิ่งมาทำไมคะนี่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 โอ้โห ไม่จริงไหมทำไม่ได้นะคะ
รอดูเพื่อนนะ
มีระเบิดเอาระเบิดไปเลย
แบบนี้แล้วค่ะเห็นไหมล่ะ ยังไงยังไงซ้ายขวาซ้าย
ไว
ใส่ทำไม
ขา พูดผิดพูดถูก
รอดูรอดูรอดูเพื่อนรอดูเพื่อน
อืม
เพื่อนตายตายแล้ว
เร่งเร่ง
อืมนี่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 วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมโอ้ยแม็กหมดก่อนนะคะ
เอาอีกโอ้ ย
ใจเย็นนะคะเพื่อนค่ะ
เนี่ยมันตายแล้วมันโดนใครล้านไปไม่รู้เมื่อกี้ขึ้นควันเขียวๆอ่ะ
ใจเย็นนะคะหนูดำตัวคนเดียว หนูดำเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะหนูดำมีแค่ผิวกลายนะคะเอาไว้สู้กับผู้ชายกลางป่านะคะตอนนี้หนูดำโดนลุมนะคะ
กระสุนจะหมดเหรอ มึงมึงกลับ
ไม่จริงไม่จริง
ข้างหลังขึ้นไปข้างบนดีกว่าว่าเดี๋ยว
ยังไงยังไง ว่ามาว่ามาจะมีตัวออกมาอีกหรือเปล่านะ
ไหนนะ ขึ้นไปขึ้น ขึ้นก่อนขึ้นย้ายได้
เอ๊หนูดำไปดูตัวที่หนูดำยิงล้มก่อนนะคะไปไหนละไปไหนละ
จะไปไหนแล้ว ข้างขวา
เพราะว่ากระสุนหนูดำหมดละกระสุนเขียวอ่ะหนูดำ
เหรอ
เหลเหล
จะไปดูแล้วนะคะว่ายังไงว่ายังไงย่อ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 งไปนะคะหนูดำขา
เอาขวา เนทมึงตายแน่
แวบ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 อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะหายไปไหนไม่มีไม่มี
รอไว้เลย เออเนทมึงรอ
วงอยู่ฝั่ง
ตรงไหนคะ อ๋อ มันคานไปตายตรงนั้นค่ะหนูโดนหนูดำโดนลา
คนเมื่อกี้ไปไหน
มันคานไปแล้ว
สนะคะ
นู่นนู่น
อ่าฮะวิ่งไปเก็บของค่ะเก็บลูกกระสุน
นู่นนู่นเออข้างหน้าเบียร์นะ
เก็บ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 นะคะเดี๋ยวมันมาล่าหนูดำนะคะเพราะว่า
ระวังด้วย
อ่าน่าจะเหลือสองตีได้นะคะ
ว่ามันอ้อมซ้ายภูเขาไปฝั่งโน้นแล้วมั้ง
ยังไงคะเก็บแล้วก็ไปต่อสิคะไปต่อสิคะ
แต่วงก็อยู่ฝั่งนี้
อ่าเพื่อนตายนะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวหนูดำไปมอบตัวนะคะเพื่อนหนูดำไม่หลบแน่นอนสัญญา
พื้นที่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้
สัญญา จะอยู่อีกไม่นานแต่นี้หกเจ็ดปีแล้วอ๋อไม่ใช่นะคะไม่ใช่ลุงตู่นะคะจะอยู่นานไปนะคะ
ระวัง ระวัง ภูเขาฝั่งขวา
โอ้นอนโล่งๆ
ไปนะคะไปยังไงว่ายังไงวิ่งชวบชวบไปนะคะ
ขวาฝั่ง
น่าจะอยู่ข้างหน้าเรานะคะวิ่ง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 ค่ะ จอบจอบจอบว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วโอ๊ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่มีที่หลบอ๋อตายไปเลยค่ะหนูดำ อ๋อ มายิงหนูดำทำไมเนี่ยหนูดำกำลังจะวิ่งไปสำรวจอ๋อ